สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะครับกับเกม World of Warships นะครับผมนะก็หายหน้าหายตากันไปนานอีกแล้วนะครับผมนะและที่อยู่ข้างหน้าผมก็คือเรือ Los Andes นะครับจากประเทศอาร์เจนตินานั่นเองนะครับนะธงอาร์เจนตินานะครับผมนะก็ เป็นเรือสายชาติ Pan-America เนาะก็คือเป็นของอเมริกาใต้นั่นเองนะครับผมนะซึ่ง เรือ Los Andes เนี่ยนะครับเป็นเรือประจัญบาน tier 9นะครับผมนี่ดูขนาดครับผมโอ้โหป้อมปืนนะ ปืน6ป้อม2กระบอกนะครับเป็น12กระบอกนั่นเองนะครับผมเห็นปืนเยอะอย่างนี้นะครับผมแต่ขนาดปืนที่แท้จริง381มิลลิเมตร <laughs> นะมันจะไปยิงไข่เข้าเนี่ยฮะ เรือลำนี้เนี่ย มันมี skill พิเศษนะครับผมนั่นก็คือ skill F นะครับผมเอาไว้กดตอนที่เกจมันเต็มนะปืนรองระยะเพิ่มขึ้น 20% โหลดเร็วขึ้น 15% และ damage เพิ่มขึ้น 25% นะครับผมนะซึ่งผมได้กำใส่ส่วนเสริมเรียบร้อยแล้วใส่ธงเรียบร้อยนะครับแล้วเตรียมพร้อมบวกนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับว่าเรือลำนี้เนี่ยมันมีดีอะไรและมีเสียอะไรนะครับผมนะ มันจะมาเป็นคู่แข่งของเรือประจัญบานเยอรมันหรือเปล่านะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปเล่นกันเลยนะครับ โอ้โหนะครับดูเรือสิครับ โคตรจะยาวนะ โอ้ไดเซน เจ้ามีตอหรือไม่โอเคเจ้ามีตอโอเคเรารอดละ เรือโอ้โหเรือไวมากเลยนะครับ เพิ่งมาสังเกตว่าเรือลำนี้เนี่ยมี passive boost เครื่องยนต์ตอนเริ่มต้น นะครับผม มันก็คือส่วนเสริมที่ เพิ่มความเร็ว ตอนออกตัวนะครับผมซึ่งเรือลำนี้มีให้เลยนะครับผมไม่ต้องติดนะฮะ อะไรจะมาเทียบขนาดเรือกูเหรอ อะไรเรือมึงก็พอๆกับกูแหละแต่เรือมึงยาวกว่านะครับผมโอ้โห เรือแม่งอย่างยาวอ่ะ เรือมันยาวกว่านะครับผม <laughs> เฮ้ยมันยิงแล้วอ่ะ โอเคโอเคมันยิงแล้วเดี๋ยวเรายิงตามนะ โอ้โห โอ้โหอะไรครับเนี่ย โอ้โหปืนกระจายเป็นลูกซองเหมือนเรือประจำบานเยอรมันเลย ชึบชึบหลบ เอ้า เราต้องจัดการมันก่อนเลย ปืนลองถึงแล้วยิงแล้วยิง เขาได้ skill F แล้ว ใส่มันเลยนะครับคนแรก ทำการใส่มันก่อนเลย โอ้ไฟไหม้เยอะ ฮิว ฮิวฟึบฟึบ เฮ้ยมันใกล้ตายแล้ว ฟึบโอ้โห โอเคมันตาย ตาย ตายสิวะโอเคตายละเปลี่ยนเป้าหมาย เปลี่ยนเป้าหมายอย่างไวครับผม มึงต้องเลือกกันแหละว่ามึงจะยิงใครนะ โอเค skill F ได้ยิงต่อเลยครับผม โอ้ ปุ้ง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 แล้วก็ปุ้งปุ้งปุ้ง โอ้โหแม่ง กระสุนปืนแม่งกระหลงโกงมากนะครับผม ไม่นะไม่นะเพื่อนตาย โอ้โหไม่ค่อยเข้าด้วย แย่แล้ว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  มาหาเราชิบหายแล้ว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 ชิบหายโอ้รอดตัว <sighs> โอเคมาเดี๋ยวขออีกสักตาหนึ่งนะครับเพื่อพิสูจน์นะครับผมว่ามันใช่เหมือนที่ผมคิดหรือเปล่านะครับ โอเคมาโอ้โห Los Andes กัน3ลำเลยทีเดียว ผมว่าตานี้มีสิทธิ์แพ้นะครับเพราะว่าฝั่งโน้นเขามีของหนักอยู่นะ <laughs> เขามีปอมเมินเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยนั่นมันเรือทองหรือมันเรือเงินวะเนี่ยโอ้โหแสงสะท้อนปุ๊บมันเป็นเรือเงินหรือเป็นเรือทองสองปะนึง อ๋อมันคือเรือเงินนั่นเองอ๋อเป็น skin นะครับโอ้โห แต่แสงสะท้อนออกมาโอ้โหเป็นทองอลามเลยนะ ตานี้เป็นไงเป็นกันนะครับ จากตาแรกที่ผมสังเกตเมื่อกี้นะครับผมกระสุนปืนเนี่ยโอ้โหกระจายเป็นลูกซองเหมือนปืนใหญ่ของเรือประจำบานเยอรมันเลยนะครับผมนะ อันดับที่2ที่ผมเห็นก็คือเรือติดไฟง่ายมากนะครับผม ซึ่งง่ายเหมือนกับเรือประจำบานเยอรมันเหมือนเช่นกันนะครับผม นะแต่ผมเห็นข้อดีบางข้อนะครับผมนะก็มันก็มีดีมีเสียเป็นเรื่องปกตินะ โอเคของหนักไปทางนู้น มันเอาของเล็กมาตรงนี้นั่นก็ยิงไอแอร์ก่อนเลยแล้วกัน ยิงไอแอร์ ยิงไอแอร์ หันป้อมปืนเร็วเข้า เร็ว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 เลี้ยวเลี้ยว โหปืนรองนี่รู้สึกว่าจะ แรงใช้ได้เลยนะครับเนี่ย ดูดิ มันปล่อยมาแล้วหลบก่อน อุ้ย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  นะเราไปเตรียมสอยปอมเมิน ว้ายชิบหายละ ต้องเร่งเครื่องเต็มที่เลย ชึบหลบได้ โอ้โหแต่ตอนนี้ผมโดนทั้งสองฝั่งลุม ต้องเลือกผมต้องเลือกชนปอมเมินแม่งเลยแล้วกัน ชนแม่งเลยแล้วกันจบเลย เกมจะได้จบไปไว ยอมแลกนะครับผม ที่เรืออยู่กับมึงก็แหละขอดูสิมึงจะมีกลิ่นแค่ไหนกับการเล่นเรือ Los Andes นะครับ 1-1 กันนะครับระหว่าง Los Andes กับ Los Andes นะครับผม เฮ้ยมึงต้องชนะนะเลือดเหลือแค่นั้นน่ะ ยิงเรือเดียวกันยังเด้ง <laughs> เนี่ยนะครับและนี่คือข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือปืนมันเล็กมากนะครับปืนมันแค่381มิลลิเมตรแล้วก็ไปเจอกับพวกเรือ tier 9 tier 10เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะยิงเข้านะครับ เอาว่าไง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  เพื่อนเดี๋ยวมันเปิดกราฟวะน่ะ ระวังจะโดนสวนซีทเดียวตายนะเว้ย โอเคนะครับ เยี่ยม นะ อันดับแรกเลยนะครับผมนะเรือ Los Andes นะครับผมเป็นเรือประจัญบาน tier 9 ชาติอเมริกาใต้นะครับผมนะ ข้อดีข้อแรกที่ผมเจอนะก็คือ1เลย ปืนรองนะครับผมมี skill F ให้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ skill F ก็จะเพิ่มระยะยิง 20% reload เร็วขึ้น 15% และ damage เพิ่มขึ้นของปืนรอง 25% นะครับผมนะเฉพาะของปืนรองนะปืนหลักไม่เกี่ยวนะครับผม ข้อดีข้อที่ 2 ก็คือเรือเนี่ยมี passive การเร่งเครื่องตอนเริ่มเกมนะ ถึง 30 น็อตเร็วมากเลยในตอนเริ่มเกมนะก็คือแบบไม่ต้องเสียเวลาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งถอยทั้ง เร่งเครื่องนะ ส่วนข้อดีข้อที่3นะที่ผมเจอนะก็คือ ปืนรองเนี่ยเป็นปืนรองที่มีขนาดใหญ่เบิ่มเลยนะครับผมนะเบิ่มแค่ไหนนะครับเนี่ยดูครับ ขนาดปืนรองหนักขนาด 234 มิลแล้วก็มีปืนรองเล็กขนาด 5 นิ้วนะครับเป็นขนาดมาตรฐาน 127 มิลนะครับเป็นปืนรองเล็กเนาะ มาดูสภาพนะครับผมนะ ปืนรองนะครับผมนะ นี่คือข้อดี ของเรือ Los Andes นะครับผมนะต่อไปมาดูข้อเสียกันบ้าง ข้อเสียอย่างแรกเลยคือขนาดของปืน เล็กกว่าเรือประจัญบาน tier 9แต่ละประเทศนะครับผมนะด้วยความที่มันเป็นปืน381 มิลลิเมตรเนี่ยมันจะยิงใครไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับอย่างที่เห็นเมื่อกี้เนาะยิงเข้าบ้างไม่เข้าบ้างเด้งบ้างอะไรอย่างเงี้ยข้อเสียข้อที่2เลยคือปืนนี่โอ้โหบานกระจายอย่างปืนลูกซองนะครับเหมือนเรือประจัญบานเยอรมันเป๊ะเลยนะครับผมนะข้อเสียข้อที่3นะครับเรือติดไฟง่ายมากนะ ง่ายง่ายเหมือนแบบว่าแค่โดน HE ลูกเดียวก็คือติดไฟได้เลยอ่ะ ผมคิดว่าอย่างนั้นอ่ะเพราะว่ามันเหมือนเรือประจัญบานเยอรมันทุกแบบเลยนะครับ โดน HE ลูกเดียวคือไฟไหม้ได้เลยนะครับนะและนี่คือข้อเสียข้อที่3นะครับส่วนข้อเสียข้อที่4นี่ คุณเห็นอะไรไหมนะครับและนี่ก็คือ Citadel ตั้งแต่ป้อม1ถึงป้อม6นะครับผมแต่ว่าร้ายยังมีดีนะครับผมยัง มันดีตรงที่ว่า Citadel เนี่ยอยู่ระดับน้ำพอดีนะครับผม อยู่ระดับน้ำเป๊ะๆเลยนะครับผมถ้าจะยิงเข้าเนี่ย คือจะต้องเล็งต่ำกว่าน้ำนิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้เจาะเข้า Citadel ได้นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เสียมากที่สุดก็คือเรือยาวนะครับผมนะเราดูสภาพนะเรือยาวนะครับถ้าเทียบกับ ใครเอ่ยลองเทียบกับไพเซนนะ ดูสิ มันแทบจะเท่ากันแล้วนะครับเพอเพอไอ้นั่นน่ะยาวกว่าไพเซนอีกนะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะลองเทียบใหม่นะ โอ้โหเผลอๆแม่งมันยาวกว่าด้วยซ้ำนะครับผม ก็ สรุปนะครับผมมันก็เป็นเรือที่ดีนะครับคือเป็นเรือสายปืนรองหนักมากนะครับผมดูขนาดบ้องปืนใหญ่ที่แบบยิงได้เจ็บได้เลยนะครับผม ส่วนเล่นสายปืนหลัก ไม่ต้องไปเล่นนะครับผมจากที่เห็นนะครับปืนนี่บานกระจายแล้วก็ยิงใครไม่ค่อยเข้าด้วยนะครับ เลิกหวังได้เลยว่าจะเล่นสายปืนหลักของเรือสาย อเมริกาใต้นะครับเน้นปืนรองไปเลยดีกว่า นะครับผมนะก็ถือว่าเป็นคู่แข่งของ สายประจัญบานเยอรมันเลยนะครับปืนรองเหมือนกันนะครับแต่ว่าไอ้นี่หนักกว่าแรงกว่า ไม่เหมือนเยอรมันที่จะเป็นแบบเน้นถี่นะครับนะ ไปลองเล่นกันได้นะครับถ้าเกิดอยาก <laughs> อยากเห็นความทรมานนะครับผมอ่ะก็ไว้เท่านี้นะครับสำหรับเรือ Los Andes นะครับผมไว้เจอกันตอนต่อไปของ World Warship ว่าผมจะมาเล่นเรืออะไรในตอนต่อไปนะครับก็คอยตามดูกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ครับ